เอ๊ะ ข้อความแจ้งเตือนอะไรเนี่ย ทำไมเดือนนี้ค่าน้ำขึ้นสูงจัง เกิดอะไรขึ้น เราก็ใช้น้ำเป็นปกตินี่นา ไหนลองเช็คดูสถิติการใช้น้ำก่อนดีกว่า ค่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นมาจริงๆด้วยแฮะ สงสัยจะมีท่อแตกรั่ว เอ๊ะ มีท่อน้ำรั่วตรงไหนแล้วเนี่ย อืม
หากคุณกำลังพบกับปัญหาท่อประปาแตกรั่ว ให้ลองสำรวจเบื้องต้นด้วยการปิดก๊อกน้ำในบ้านทั้งหมด และสังเกตมิเตอร์น้ำที่หน้าบ้านว่ามิเตอร์ยังหมุนอยู่หรือเปล่า หากมิเตอร์น้ำยังหมุนอยู่ แสดงว่าระบบท่อน้ำประปาภายในบ้านของคุณมีจุดรั่ว ไม่ต้องกังวลไป คุณสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย ด้วยบริการสำรวจและซ่อมท่อประปาจากการประปานครหลวง เริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เลือกใช้บริการสำรวจและซ่อมท่อประปาได้ง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Google Play และ App Store เปิดแอป และเลือกบริการสำรวจหาท่อรั่ว จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และกดยื่นคำร้องเพื่อขอรับบริการได้ เพียงเท่านี้คุณก็ไม่ต้องกังวลกับปัญหาท่อน้ำประปาภายในบ้าน เพราะเหมือนมีทีมช่างมืออาชีพคอยเคียงข้างตลอดเวลา ด้วยบริการตรวจสอบ สำรวจ ซ่อมท่อประปาแตกรั่ว โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ จากการประปานครหลวง